เรามาถึงจุดที่จะต้องไต่บันไดเหล็กลงไปละ
ตอนนี้ผมมาถึงน้ำตกแรกนะฮะ คือน้ำตกนาคราช เดี๋ยวเราเดินตามลำธารไปน้ำตกต่อไปนะครับ น้ำตกตาดหมอกครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โปเต้ TheSeries ทริปนี้นะฮะ ผมกลับมาที่น้ำหนาวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมมาที่น้ำหนาวเนี่ยเมื่อตอนช่วงฤดูฝน ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้ว ผมกลับมาเที่ยวน้ำหนาวเพื่อที่จะมาดูน้ำตกของแคนยอนน้ำหนาวอีกครั้งนะฮะ ก็หวังว่าน้ำคงจะเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวชมที่น้ำตกของที่อำเภอน้ำหนาวนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโคกมน น้ำตกแรกเนี่ยผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมน้ำตกนาคราชก่อน แล้วก็น้ำตกตาดหมอก ครั้งก่อนเนี่ยเรามาชมด้านบนกัน รอบนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสน้ำตกด้านล่างนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนะฮะ แล้วก็ออกไปเดิน แล้วก็ลงไปชมน้ำตกด้านล่างกันนะครับ
สำหรับการเตรียมตัวมาครั้งนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะต้องเตรียมตัวพอสมควร เพราะทางที่ลงไปนะครับ เป็นทางที่ลาดชัน ต้องมีการไต่เชือกลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะผมก็เตรียมนะฮะ กระเป๋าใส่น้ำนะครับ ขวดน้ำไม้เท้านะฮะค้ำยันถุงมือนะครับ แล้วก็รองเท้าเดินป่านะฮะเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เลย เพราะว่าทางลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะชันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ฮะ เป็นน้ำตกนาคราชนะฮะ น้ำมีให้เราเห็นนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงต้นฤดูฝนที่ผมมา นี่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่น้ำตกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะฮะ นู่น อันนู้นก็เป็นสายน้ำของน้ำตกตาดหมอกครับ น้ำพอมีนะครับ มองเบื้องล่างครับ นู่นเห็นไกลๆครับ มีน้ำด้วย โอเค ไป เดี๋ยวเราไปผจญภัยกันนะฮะ
ทุกคนครับนี่คือทางลงนะฮะนี่คือช่วงต้น ทางลงจะลงไปด้านล่างนะครับ เป็นหุบลงไป จะมีขั้นบันไดเป็นปูนแล้วก็มีราวจับลงไปด้านล่างนะฮะไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะฮะทุกคนครับทางที่เดินลงมานะครับช่วงแรกเนี่ยจะเป็นราวเหล็กนะครับให้เราได้จับลงมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นเชือกนะครับให้เราไต่ลงมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถุงมือจึงเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยผมลืมใส่นะฮะตอนนี้ต้องหยิบลงมาแล้วแหละเพราะว่ามันช่วยทำให้มือเราไม่เจ็บด้วยนะครับและที่สำคัญครับถ้าใครใส่เสื้อแขนยาวมาได้ก็ดีนะครับหรือมีปลอกแขนด้วยก็ได้เพราะยุงเยอะมากนะฮะเอาละหลังจากเนี้ยเรามาถึงจุดที่จะต้องไต่บันไดเหล็กลงไปละไปเดี๋ยวเราไปไต่บันไดเหล็กลงไปชมน้ำตกด้านล่างกันนะครับ
ทุกคนครับ เราจะไต่เชือกลงไปนะครับ เราจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะฮะ จับเชือกให้ตึงสองมือนะฮะ แล้วก็ลงไปครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาถึงน้ำตกแรกนะฮะ คือน้ำตกนาคราช น้ำที่ไหลลงมาจากวัดโคกมนนะฮะ นี่คือน้ำตกนาคราชครับทุกคน น้ำตกสวยมากฮะ เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาที่เกิดจากการยกตัวกันของเปลือกโลก แล้วก็เกิดหุบนะฮะ ทำให้มีหุบที่ลึก น้ำก็ ตกลงมาจากด้านบนนะครับ เป็นสายน้ำตกที่สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราไปชมน้ำตกด้านล่างกันใกล้ๆกันนะครับ โอเคครับ ถ่ายรูปพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราเดินตามลำธารไปน้ำตกต่อไปนะครับ น้ำตกตาดหมอกครับ ตอนนี้เราเดินลงมาถึงลำธารด้านล่างแล้วนะฮะ ก็ ตอนนี้ เราจะต้องเดิน ขึ้นไปตามลำธารน้ำตกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปชมน้ำตกตาดหมอกด้านหน้า ช่วงนี้อากาศดีมากนะฮะ อากาศเปิดโล่ง ลมพัดสบายครับ ลมพัดเย็นๆ ฟังเสียงน้ำตกไหลครับ เสียงธรรมชาติสดชื่นมากเลย วันนี้เป็นวันที่ดีครับ เป็นวันอ่ะวันเป็นวันที่มีอากาศที่ดีมาก วันนี้เราโชคดีครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชมน้ำตกที่สวยๆกันครับ อะไนะครับ ก็คงจะต้องขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวฝนจะตกหนักไปกว่านี้ แล้วทางจะเดินขึ้นยากนะฮะ ตอนนี้ก็จะเข้าที่พักกันแล้วครับ สำหรับน้ำตกตาดใหญ่เนี่ย ถ้าหากว่าตอนเย็นฝนไม่ตกนะครับ อาจจะพาทุกคนไปเที่ยวชม หรือไม่อย่างนั้นถ้าฝนตกเนี่ยก็อาจจะพาทุกคนไปเที่ยวในพรุ่งนี้เช้านะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าที่พักก่อนนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงที่วัดโคกมูลแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียว ฝนตกนะฮะ แล้วเราก็สังเกตจากปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกเนี่ย มีปริมาณมากขึ้น แล้วก็สีก็เปลี่ยนเนี่ย เพื่อความไม่ประมาทนะครับ เราก็ต้องรีบขึ้นมา เพราะไม่แน่นะอาจจะเป็นน้ำป่าแล้วทำให้เราไม่สามารถเดินขึ้นมาด้านบนนี้ได้นะฮะ จากที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะฮะ น้ำตกของน้ำตกตาดหมอกเนี่ย สีเปลี่ยนนะฮะ สีเข้มขึ้นนะครับ สีขุ่นขึ้นเลยอ่ะ ถือว่าเราตัดสินใจอย่างถูกต้องนะฮะ ก็ใครมาเที่ยวธรรมชาติ ใครมาเที่ยวน้ำตกเนี่ย ก็ให้สังเกตนะครับ สีของน้ำนะฮะ แล้วก็ถ้าฝนตกเนี่ย ก็ควรที่จะรีบขึ้นเลย เพราะไม่แน่นะครับ อาจจะมีน้ำป่ามาก็ได้ เอาละ เดี๋ยวจากนี้นะครับ ผมก็คงจะเข้าที่พักแล้วแหละ ก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่นะครับ เพราะน้ำตกตาดใหญ่อะทางลงอะโหดกว่านี้ ถ้าไปเนี่ยคงลื่นแน่ๆนะฮะ ก็คงอาจจะพาทุกคนไปเที่ยวในตอนเช้าแล้วกัน ก่อนที่จะเดินทางกลับนะฮะ เอาละ เดี๋ยวไปเข้าที่พักกันก่อนนะครับ เราอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิวที่พักกันนะครับ ก็ที่นี่นะฮะผมมาพักที่เดิมก็คือ Better View รอบที่แล้วเนี่ยผมมากางเต็นท์ที่นี่นะฮะ รอบนี้เห็นฝนตกชุกครับ ก็เลยอยากจะนอนสบาย ก็เลยอ่า เปิดโดม หลังนี้นะฮะ เป็นที่พักของเราคืนนี้ ก็หลังจากที่ฝนตกครับ เป็นธรรมดา ตกแล้วจะมีหมอกให้เราได้ชมกัน อันนี้คือ วิวหน้าที่พักเรานะครับ มุมเช่นเดิมครับ นู่นครับ ภูผาจิต แล้วก็เป็นวิวของเทือกเขาที่อยู่ด้านหน้า แล้วมี หมอกครับ ลอยอยู่สวยงามมากเลยทีเดียว ด้านนู้นนะฮะ ก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อากาศตอนเย็นเนี่ย ดีมากนะครับ แล้ววันนี้ เอ่อไม่มีแขกเยอะครับ โดมมีอยู่ด้วยกันสามหลัง มีผมอะเปิดอยู่หลังเดียว แล้วก็มีเพื่อนๆเราครับ มากางเต็นท์อยู่ด้านบน ที่นี่ครับ เป็นที่ที่ สามารถมานอนแบบบ้านพักก็ได้ เป็นโดมก็ได้นะครับ หรือใครชอบแบบแคมปิ้ง มากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ผมว่าดีเลยนะฮะ ลานกางเต็นท์เขาสวยมากเลย นะฮะเขาปลูกหญ้าเขียวนะฮะ เป็นอะไรที่ปุ๊บเป็นอะไรที่คือว่าถ้าเรากางเต็นท์แล้วเนี่ย รับรองว่าไม่เปื้อนแน่นอนนะฮะ ก็ค่ากางเต็นท์ที่เนี่ยคิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง แล้วก็โดมที่ผมพักเนี่ย คืนนึงอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท บ้านมีหนึ่งหลัง สองพัน บาทนะครับ ก็ นู่นก็อีกที่นึงครับ ไร่อาคิน ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่คนนิยมไปนะฮะ ตอนนี้เขาก็เปิด เป็นพื้นที่ที่ทำเป็นบ้านพักด้วยนะครับ ทางด้านบน วิวดีมากเลยนะทุกคน พรุ่งนี้ขอให้อากาศดีอย่างนี้นะครับ แล้ว ผมอะจะไปเดินเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่กันอีกนะครับ คือเย็นเนี้ยที่ไม่ไปเพราะว่าฝนมันตกแล้ว แล้ว ตอนที่ขึ้นมาเนี่ย ฝนมันก็ลินๆมาเรื่อยๆครับ ก็ไม่น่าที่จะสวยแหละ ลงไปแล้วก็อาจจะเจอเสี่ยงกับน้ำป่าได้ แล้วทางลงก็ชันมากนะครับ ชันกว่าที่ผมลงไปน้ำตกนาคราช แล้วก็น้ำตกตาดหมอกซะอีกนะครับ ก็เลยว่าอ้าวไม่เป็นไรยก โปรแกรมที่จะไปเที่ยวน้ำตก ตาดใหญ่เนี่ยเป็นวันพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับ วันนี้คงจะนอนพัก เก็บแรงกันที่นี่แหละ แล้วก็ค่อยออกไปทำกิจกรรมไปเดินเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่พรุ่งนี้ แล้วก็ก่อนขึ้นมาครับ มีเจอพี่ๆที่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาอาจจะอยู่ที่น้ำหนาวนี่แหละนะครับ เอารูปน้ำตกแห่งใหม่ให้ผมได้ดูก็คือ น้ำตกตาดมรณะ เป็นน้ำตกที่อยู่ด้านล่างนะฮะของน้ำตกตาดหมอกอีกนะสวยมากเลย แต่ต้องเดินเท้าลงไปอีกประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่มีใครไปเที่ยวชมมากนักนะครับ ไม่แน่นะฮะเดี๋ยว มีโอกาสแล้วมีกำลังดีๆสักหน่อย เดี๋ยวอาจจะมาเที่ยวน้ำตกนาคราช แล้วจะลงไปที่น้ำตกตาดหมอก เลยลงไปน้ำตกตาดมรณะอีกก็ได้นะครับ ก็สำหรับ น้ำหนาวเนี่ยผมว่ามันเงียบนะ จริงๆอ่ะผมอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยผมก็ขึ้นไปเที่ยวที่เขาค้อ วิวก็เป็นภูเขาแล้วก็มีหมอกอย่างเงี้ยสวยเหมือนกันนะครับแต่พอผมมาเที่ยวที่น้ำหนาวเนี่ย ผมก็ประทับใจเพราะว่ามันเงียบเงียบสงบมากนะครับยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรที่ขึ้นมากมายนัก ส่วนใหญ่จะ เป็นบ้านพักเล็กๆแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์นะฮะ ใครที่ชอบบรรยากาศที่ไม่วุ่นวายนะครับแล้วยังอยากจะเห็นทะเลหมอก ก็มาที่อำเภอน้ำหนาวได้นะครับที่นี่มีรีสอร์ทมีลานกางเต็นท์ มากมายเลยนะฮะ เอาละ เดี๋ยว คืนนี้ก็พักพักผ่อนกันก่อน ผมไปซื้อ หมูกระทะที่ตลาดน้ำหนาวมาคืนนี้คงทำกินหน้าเต็นท์สบายๆนี่แหละครับแล้วก็พักผ่อน อย่างพรุ่งนี้เช้า ก็เตรียมไปเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่กัน โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนไปน้ำตกตาดใหญ่อ่ะเดี๋ยวเรามาชมวิวตอนเช้าที่นี่กัน โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ